วันนี้ผมไปดูเขาประมูลพระกันใน TikTok มานะครับ ไปเจอพระอยู่รุ่นหนึ่งนะครับ กระแสร้อนแรงมากนะครับ เห็นเขาประมูลกันใน TikTok ยืนพื้นองค์หนึ่งไม่ต่ำกว่าองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ผมก็เลยแคปภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ถ้าพูดถึงพญาเต่าเรือนสุดยอดวัตถุมงคลแห่งโชคลาภ คงจะเป็นพระเกจิอาจารย์ท่านไหนไปไม่ได้ นอกเสียจากหลวงปู่หลิวปัณณโก วัดไร่แตงทองอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เป็นจังหวัดที่มีพระเกจิอาจารย์มากที่สุดในเมืองไทย วัดสี่แยกเจริญพร อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม เป็นวัดในความอุปถัมภ์ของหลวงปู่หลิว ในขณะที่หลวงปู่หลิวท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ท่านก็ได้มาช่วยหลวงพ่อสิงหนทิตธรรมโม ซึ่งเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่หลิว ก่อสร้างวัดสี่แยกเจริญพรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเหตุนี้ทางวัดสี่แยกเจริญพร จึงสร้างรูปเหมือนหลวงปู่หลิวองค์ใหญ่ ขี่พญาเต่าเผือก เพื่อรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ประดิษฐานไว้ในอุโบสถของวัดสี่แยกเจริญพร ปัจจุบันวัดสี่แยกเจริญพรได้ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ โดยพระอาจารย์เทพเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันจึงมีดำริให้จัดสร้าง เหรียญพญาเต่ามังกร รุ่นชนะจนจัดสร้างโดยวัดสี่แยกเจริญพร เป็นรายการลุ้นเนื้อพรีเมียมแบบ วี ไอ พี การันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำในลังสามองค์ การันตีเนื้อเงินลงยาฝังเพชรแท้เบลเยียมเจ็ดองค์ น้ำหนักเพชรกว่า ยี่สิบ กรัตครับ ได้ลุ้นเนื้อทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ รายการ เรียกได้ว่าท่านเปิดขึ้นมาองค์ไหนนั้น ท่านก็จะได้ไม่ซ้ำกัน แม้แต่รายการเดียวครับ และทางวัดก็ยังลงยาให้ทุกเหรียญ การันตีว่าสวยทุกเหรียญแน่นอนครับ จัดสร้างน้อย สี่สิบเก้า ลัง หรือเท่ากับ สี่พันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพันสามร้อย บาท จัดส่งฟรี ต้องบอกว่าตอนนี้เขาเล่นหากันใน TikTok นะครับ ไม่ต่ำกว่าลุ้นละ หนึ่งพัน บาทอย่างแน่นอนนะครับ ต้องบอกว่าขั้นต่ำในลังนะครับ การันตีเนื้อเงินหน้ากากทองคำสามองค์นะครับ แต่บางลังนั้นนะครับ ทางวัดเขาจะใส่เนื้อเงินหน้ากากทองคำมามากกว่าสามองค์นะ บางลังอาจจะมีห้าองค์ถึงสิบองค์เลยนะครับนะ พิธีพุทธาเทวาภิเษกนะครับ พระได้ปลุกเสกไปแล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ โดยมีพระเกจิอาจารย์สายหลวงปู่หลิว ผู้สืบสายตำราวิชาพญาเต่าเรือน ร่วมนั่งปลกอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลังนะครับ พระจะเดินทางมาถึงผม พร้อมจัดส่งให้ทุกท่านในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะครับ จึงขอเรียนเชิญ ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่หลิวทุกคนทุกท่านนะครับ ร่วมบุญเช่าบูชา เหรียญพญาเต่ามังกร รุ่นชนะจน เพื่อสมทบทุนก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ที่วัดสี่แยกเจริญพรกันนะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ